เอ็งเป็นไรอ่ะ
เราเศร้าอ่ะ
ไม่ต้องเศร้าหรอกมามามาเล่นกันเถอะ
เราพาทำอะไรเนี่ยไม่เห็นหายเศร้าเลย เราอยากไปพักผ่อนมากกว่า
อยากพักผ่อนงั้นเหรอ เธอนี่นะ พอดีเลยเราจะแนะนำทัวร์ให้รู้จัก นั่นก็คือ
ใครไม่สน
แต่ป่าสนเป็นทัวร์ที่เราจะพาพวกคุณเนี่ยไปเที่ยวเชียงใหม่ 3 วัน 2 คืน ในราคา 8,888 บาท โดยในทัวร์ก็จะมีแพ็กเกจดังนี้ค่ะ
ราคารวมจะมีตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่ครับ แล้วก็ที่พักฟรี2 คืน อาหารครบ7มื้อ ค่ากิจกรรม ค่าเครื่องเล่น มัคคุเทศก์สำหรับนำทัวร์ตลอดทริป รถโดยสารนักท่องเที่ยว และประกันชีวิตครับ
ในวันแรกนะคะเราจะออกเดินทางโดยเครื่องบินจากสุวรรณภูมิไปนานาชาติเชียงใหม่นะคะ แล้วก็พอถึงเชียงใหม่ปุ๊บเราจะนั่งรถทัวร์ไปที่ห้วยตึงเฒ่านะคะ จากนั้นก็พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ แล้วก็ช่วงเที่ยงกินรับประทานอาหารกลางวันนะคะ แล้วตอนบ่ายถึง4 โมงเราจะไปทำกิจกรรมที่ห้วยตึงเฒ่านะคะ แล้วก็แวะอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่าแล้วก็ช่วง5 โมงถึง6 โมงเราจะเดินทางไปยังที่พักภูตะวันม่อนแจ่มนะคะ
อาหารในวันแรกนะครับมื้อกลางวันจะมีข้าวซอย แกงฮังเลน้ำพริกหนุ่ม แกงแคครับ แล้วก็อาหารในมื้อเย็นจะมีแกงคั่วไก่ ไข่ต้ามอ่องปู แล้วก็แกงผัก
กิจกรรมที่ห้วยตึงเฒ่านะคะก็จะมีให้อาหารแกะนะคะอันนี้แกะ แล้วก็ขับ ATV นะคะ แล้วก็ปั่นจักรยาน แล้วก็ชิปไลน์นะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้คือที่พักนะคะภูตะวันม่อนแจ่ม
หรูใจ
ต่อไปวันที่สองนะคะ เราจะเริ่มเดินทางตั้งแต่ตี 3:30และถึงที่หมาย6:30ค่ะ เราไปดอยบ่อหลวงป่าดอยบ่อหลวง เพื่อชมหมอกตอนเช้าและดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ แล้วเราจะรับประทานอาหารเช้าตอน6:30ถึง7:30ค่ะ แล้วก็เราจะมีการจิบกาแฟที่คาเฟ่บรรยากาศอบอุ่น แล้วก็เราจะรับประทานอาหารพื้นเมืองในตอนเที่ยงค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายเราจะแบบให้ไกด์พาเดินสำรวจป่าและให้ความรู้เกี่ยวกับพืชพันธุ์สัตว์ป่าค่ะ ส่วนบ่าย3โมงถึง5โมงเย็นเราจะเดินชมป่าตามอัธยาศัยค่ะ แล้วก็15โมงค่ะมีการปั่นจักรยานไปชมพระอาทิตย์ตก แล้วก็ตอน6:40ถึง5ทุ่ม20เราจะมีการรอบกองไฟกินหมูกระทะปิ้งย่างที่รถบ้านค่ะ
หน้ารถบ้านนะคะ
อาหารเช้านะคะ เราจะกินเป็นไข่ป่าขนมจีนน้ำข้าวแกงจิ้นส่วนอาหารกลางวันจะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยว
ก็แกงแคไก่นะคะ ส่วนอาหารเย็นจะกินเป็นหมูกระทะปิ้งย่างแล้วก็ปิ้งมัสเมลโล่ค่ะ
อันนี้คือสวนป่าดอย
บ่อหลวงนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่พักของคืนที่สองค่ะ เป็นรถบ้านในสวนป่าดอยบ่อหลวงค่ะ
ตรงนี้นะคะตรงเมื่อกี้เราจะรอบกองไฟกันค่ะ
ค่ะ ป่าดอยบ่อหลวงนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอฮอดที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นป่าสนที่มีบรรยากาศเงียบสงบนะคะ มีอากาศเย็นสบายตลอดปี ซึ่งมีองค์ประกอบทางกายภาพที่โดดเด่นก็คือ มีภูมิอากาศนะคะ อากาศเย็นตลอด มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 10 ถึง 25 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ลักษณะของดินนะคะ ดินเป็นกรดเล็กน้อยจากการสะสมของใบสนค่ะ แล้วก็ดินนะคะค่อนข้างร่วนซุยนะคะ มีการระบายน้ำดีค่ะ แล้วก็พืชพันธุ์นะคะ พืชไม้หลักคือสนสามใบและก็สนสองใบค่ะ มีไม้พุ่มและมอสขึ้นแซมตามพื้นดินนะคะ
สนสามใบกับสนสองใบนะคะ ลักษณะที่แตกต่างกันก็คือสนสองใบเนี่ยจะมีใบที่เรียวเล็กและมีใบอยู่สองใบค่ะ ส่วนสนสามใบจะมีใบที่ใหญ่กว่า และมีใบอยู่สามใบค่ะ
ค่ะ ป่าสนนะคะ เป็นระบบนิเวศที่สำคัญต่อโลกค่ะ ช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แล้วก็ป้องกันการพังทลายของดิน และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิดนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ ป่าสนนะคะกำลังถูกทำลาย จากการตัดไม้ การขยายตัวของชุมชน และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ สัตว์ที่อาจจะพบในป่าดอยบ่อหลวงนะคะ ก็จะเป็นกวางป่าค่ะ ค่างแว่นถิ่นเหนือนะคะ แล้วก็แมลงปอสีเข็มสีรุ้งค่ะ แล้วก็นกพญาไฟใหญ่ค่ะ แล้วก็ตั๊กแตนใบไม้ค่ะ ส่วนพืชที่พบในป่าดอยบ่อหลวงนะคะ ก็จะเป็นสนสามใบค่ะ ว่านหางจระ เข้นะคะ แล้วก็เฟิร์นข้าหลวงค่ะ ต้นมะเกลือค่ะ แล้วก็ตาวค่ะ
พืชจำพวกสนที่พบได้ในป่านี้นะคะ ก็จะเป็นพืชที่สามารถสร้างอวัยวะสืบพันธุ์ได้ที่เรียกว่าโคน เป็นที่มาของคำว่า Coniferous Forest แปลว่าป่าสนค่ะ วันที่ 3 นะคะ เราก็จะตื่นเช้ามาเพื่อดูพระอาทิตย์ขึ้นและรับประทานอาหารเช้า อาหารเช้าก็คือโจ๊ก โจ๊กหมูและปาท่องโก๋นะคะ และให้พักผ่อนตามอัธยาศัย9โมงครึ่งเนี่ยเราก็จะเตรียมตัวไปที่ม่อนแจ่มนะคะ และพักกินอาหารที่ม่อนแจ่มก่อน อาหารเที่ยงก็คือ น้ำพริกอ่อง น้ำพริกหนุ่ม แคบหมู ไส้อั่ว จะเห็นได้ว่าอาหารพื้นเมืองของที่นี่ก็จะเป็นอาหารที่มีไขมันสูงมากๆนะคะ เนื่องจากภูมิอากาศที่นี่ก็จะเป็นอากาศที่มีหนาวเย็น ดังนั้นเลยต้องกินอาหารที่มีไขมันสูง เพื่อที่จะทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ กิจกรรมที่ม่อนแจ่มนะคะ โป่งแยงเป็นกิจกรรมที่ฮิตสุดๆ ถ้าไม่ได้เล่นก็ถือว่ามาไม่ถึงเชียงใหม่เลยนะคะ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ Formula Moon ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ Jungle Coaster เป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยจะโหนเล่นอยู่บนต้นไม้เลยค่ะ แล้วก็จะมีทุ่งดอกเวอร์บีนานะคะ ให้ถ่ายรูปเล่นได้สวยๆ เป็นจุดยอดฮิตเลยนะคะ ทัวร์ของเรานะคะก็จะมีทริปเท่านี้ค่ะ ถ้าหากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ nkmbmtb_travel@gmail.com นะคะ โปรนี้นะคะทริปเที่ยวเชียงใหม่ 3 วัน 2 คืน ราคาเพียง 8,888 บาทนั่นเองค่ะ
88 บาท
ฝากทัวร์ไทยไม่สนแต่ป่าสนไว้ด้วยนะคะ
ป่าส น
เย้
เย้
ถามอ่ะ